ล่าสุด อสม.ได้เฮ โอนแน่นอน 21 เดือนนี้ ครับก็สวัสดีกับเพื่อนๆชาวอสม.ด้วยนะครับ ก่อนฟังรายละเอียดข่าวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจหาข่าวให้ด้วยนะครับ สรุปข่าว เงินตอบแทนพิเศษ อสม.อสส. คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติค่าตอบแทนพิเศษให้อสม.และอสส.เป็นจำนวน 3,500 บาทต่อคน 500 บาทเป็นจำนวน 7 เดือน ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนกันยายนที่ผ่านมา เพื่อเป็นกำลังใจในการต่อสู้ในช่วงโรคระบาดโควิด -19 โดยใช้งบประมาณกว่า 3,622 ล้านบาท ล่าสุด สำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ได้ออกประกาศว่า พร้อมโอนเงินให้อสส.และอสม.ในวันที่ 21 กันยายนนี้จำนวน 3,500 บาท ผ่านบัญชีธนาคารของอสม.และอสส.โดยตรง และย้ำ กรณีเงินตอบแทนของอสม.นะครับ ย้ำถึงหลักเกณฑ์ด้วย 1. ต้องมีการปฏิบัติงานแน่นอนอย่างน้อย 1 ครั้งต่อสัปดาห์ หรือ 4 ครั้ง ต่อเดือน ครับนี่พูดถึงเกณฑ์รับเงินเดือนตอบแทนค่าพิเศษนะครับ เงินตอบแทนของอสม.นะครับไม่รวมกับ ค่าตอบแทนพิเศษของช่วงโควิดนะครับ 2. มีการปฏิบัติงานจริงและมีการส่งรายงานแบบอสม.โดยประธานอสม.ระดับหมู่บ้านหรือชุมชน และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่รับผิดชอบ เซ็นรับรองรายงานและส่งให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขภายในวันที่ 25 ของเดือน 3. ต้องเข้าร่วมประชุมหรืออบรมฟื้นฟูความรู้ร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกๆเดือนเดือนละ 1 ครั้ง ครับทีนี้เราก็มาดู วันโอนเงินค่าป่วยการนะครับของอสม.กันนะครับ ครับนี่ก็คือตั้งแต่คือค่าป่วยการเดือนตุลาโอนเงิน15 พฤศจิกายน 62 จนถึงเดือน ค่าป่วยการ กรกฎาคมโอน 14 สิงหาครับนี่ก็คือ ตั้งแต่อันแรกจนถึงอันนี้นะครับก็คืองบประมาณของ 2563 นะครับ คือ เพิ่มเริ่มงบประมาณใหม่ 2564 ก็คือ ค่าป่วยการเดือนสิงหาคมนะครับโอน 15 กันยายน 63 อาจมีการเปลี่ยนเป็นวันที่ 10 ครับบาง น่าจะถ้าไม่ได้วันที่ 10 ก็คือได้วันที่ 15 นะครับ แต่ถ้าไม่ได้วันที่ 15 ก็อาจจะเป็นวันที่ 21 นะครับ ครับนี่ก็คือข่าวล่าสุด ของอสม.นะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข่าวนะครับ วันนี้สวัสดีครับ